สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องรถเกี่ยวนอนนานะครับ วันนี้นะครับทางช่องรถเกี่ยวนอนนาเราก็จะมีข่าวสารมาอัปเดตนะครับ ผมให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube นะครับผมหรือ เอฟ ซี ช่องรถเกี่ยวนอนนานะครับผมได้ ฟังกันนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับผมวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมทางบริษัทศักดิ์พัฒนานะครับ จะได้มีการเปิดตัว เจ้ารถเกี่ยวข้าวศักดิ์พัฒนา SS สองร้อย นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งจะมีการเปิดตัวนะครับผ่านทางสื่อออนไลน์ หรือช่องทางเพจ Facebook นะครับศักดิ์พัฒนานะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม สำหรับท่านที่ชื่นชอบในรถเกี่ยวศักดิ์พัฒนา เอส สองร้อย นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตอนนี้นะครับทางบริษัทยังไม่ได้มีการเปิดเผยเลยครับผมว่า ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ ก็ที่ผมคาดเดานะครับผมว่าน่าจะเป็น เกี่ยวกับ ปัญหาต่างๆนะครับผมของ เจ้า เอ เอส สองร้อย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ยังไงก็ตามนะครับผมสำหรับผมแล้ว เจ้า เอ เอส สองร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ผมว่าน่าใช้แน่นอนครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบรถเกี่ยวข้าวรุ่นเล็กนะครับ ในวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม เข้าไปรับชมกันได้ครับผมในทางเพจ Facebook ศักดิ์พัฒนานะฮะ สำหรับเจ้า เอ เอส สองร้อย ปี สองพันยี่สิบสอง นี้น่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ให้พวกเราได้ชมกันแน่นอนนะครับผม ถ้ามีการเปิดตัวเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับผมให้ทุกคนได้ชมได้ฟังกัน สุดท้ายนะครับผมทางช่องรถเกี่ยวนอนนาก็ขอขอบคุณไปยังเพจ Facebook ศักดิ์พัฒนานะครับ ที่ได้มีการแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับการเปิดตัวนะครับ เจ้าศักดิ์พัฒนา เอ เอส สองร้อย นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ยังไงก็ฝากแฟนๆ เจ้ารถรุ่นเล็กนี้นะครับผม ให้เข้าไปติดตามชมกันได้นะครับผมในวันพรุ่งนี้นะครับสุดท้ายก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามช่องรถเกี่ยวนอนนาเราด้วยกันแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ ทางช่องรถเกี่ยวนอนนาขอกล่าวว่าสวัสดีครับ